เป็นโสเพณีประกาศนามเลยว่าประกอบอาชีพอะไรปัจจุบันอยู่ในสถานบริการแห่งหนึ่งค่ะไม่นึกเหมือนกันว่าคนอย่างลูกนะจะมีโอกาสได้มาเขียนเรื่องราวถึงหลวงพ่อธรรมชยโยแต่ก็เพราะเมื่อาสามเดือนก่อนมีพี่ท่านหนึ่งเต็นนำเอา ก็เรื่องเคสตดดี้ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันมาให้พวกเราได้ดูถึงที่อาคารทำงานเลยค่ะถึงจะถานบริการเลยพวกเราเนี่ประทับใจมากเป็นผู้หญิงนะที่ไปให้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนไม่ได้ไปใช้บริการแต่ว่าเอาสิ่งดีๆไปให้สถานขายบริการรู้สึกว่าได้พบความสว่างของชีวิต ไม่ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อจึงตัดสินใจติดจานดาวทำให้พ่อแม่ที่อยู่เมืองไทยเนี่ยแล้วก็ส่งเรื่องราวมาขอความกระจ่างต่อการตัดสินใจดําเนินชีวิตต่อไปค่ะก็ดําเนินชีวิตแบบนางสิริมาสิลูกทาอย่างนั้นนะจ๊ะย้อนไปในอดีตลูกเกิมดมาในครอบครวัวที่ยากจนมาก พ่อแม่ไม่มีทินนาเป็นของตัวเองเนี่ยแม้ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่ารวยดีอย่างไรเนี่ยมาลองจนดูแล้วถึงจะเห็นอานิสงส์ว่าเออจริงนะเรายอมรวยดีกว่าอะไรเงี้ยแม่น่ะต้องไปรับจ้างดำนาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวที่จริงถ้าเรายากจนนะจะไปมีครอบครัวแล้วก็หมดเรื่อง อยู่กันเดียวสบายนะีบ้านก็เป็นหลังเล็กๆมุงใบจากเวลาฝนตกหลังคาก็จะรั่วเสมอๆจนกระทั่งลูกเนี่ยเรียนหนังสือจบชั้นป .4 ก็ออกมาทำงานรับจ้างที่โรงบ่มใบยาสูปพออายุได้สิบห้ปีก็เปลี่ยนอาชีพ ไปรับจ้างซักผ้ารีดผ้าให้กับตำรวจและเป็นเหตุให้แต่งงานกับสามีคนแรกซึ่งเป็นตำรวจนั่นเองต่อมาลูกย้ายเข้ามาอยู่กับสามีที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานในโรงงานเย็บเสื้อผ้าแต่ด้วยความที่ต้องมาใช้ชีวิตครอบครัวตั้งแต่อายุแค่16ปีจึงทำให้ชีวิตครอบครังลูกไม่ราบรื่น คงอาจะตายตัวเองมั้งลูกและสามีทะเลาะกันจนที่สุดลูกก็ขอหย่ากับสามีทั้งทั้งที่เขาก็ไม่ได้มีความผิดอะไรเมื่อสามีมีความผิดอะไระแสดงว่าต้องมีอีกคนหนึ่งมีความผิดอะไรต่อมาลูกก็มาพบรักกับสามีคนที่สองแต่สามีคนนี้ไม่มีงานทำแถมยังเที่ยวเะร เล่นการพน,นันและชอบเที่ยวผู้หญิงอีกด้วยแต่ด้วยความที่ลูกรักเขามากแปลกเนอะอีที่คนดีๆยังไม่คมอยจะรักเขาเนะ่ะมารักตร่งนี้จึงทนพฤติกรรมของเขาได้จนมีลูกด้ยวยกันสองคนแต่แล้วในที่สุดความบ่นของลูกก็หมดลงลูกตัดสินใจหอบลูกสาวที่ทั้งสองหนีกลับไปอยู่กับพ่อแม่เมื่อลูกกลับไปอยู่บ้านกลับพบว่า รายได้จากการรับจ้างดำนาไม่พอเลี้ยงครอบครัวลูกจึงตัดสินใจทิ้งลูกไว้กับพ่อแม่พ่อแม่ก็มีภาระเลี้ยงอีกสองคนแล้วตัดสินใจเข้ากรุงเทพเพื่อไปตายเอาดาบหน้าและลูกก็ได้มาทำงานเป็นหมอนวดลูกทำงานได้ไม่ถึงเดือนก็ได้รู้จักกับสามีคนที่สามเ่งเป็นแขกที่มาใช้บริการ เขาบอกให้ลูกเลิกทำอาชีพนี้แล้วไปอยู่กับเขาเดี๋ยวเขาจะรับเลี้ยงตัวลูกและครอบครัวที่ต่างจังหวัดเองลูกตอบตกลงและย้ายไปเช่าบ้านอยู่กินกับเขาจนวันหนึ่งก็พบว่าสามีคนที่สามเขามีลูกมีเมียอยู่ก่อนแล้วลูกเสียใจและก็ตกใจมากที่ตกมาอยู่ในตำแหน่งเมียน้อยแบบไม่รู้ตัวลุ่งหน้า ระไรไปกว่านั้นลูกตั้งท้องขึ้นมาอีกพอเอาครองจริงสามีกระลับบอกว่าจะไม่รับผิดชอบลูกในท้องนะและให้ตัวลูกกินยาเพื่อทําแท้งซึ่งลูกก็ทําตามด้วยแต่ไม่สําเร็จเด็กไม่ตายดังนั้นเมื่อใกลคขอดลูกจึงตัดสินใจหอบเอาท้องโยโย่กลับบ้านเพื่อไปฝากให้พ่อแม่ช่วยเลี้ยงเพิ่มอีกหนึ่งคน โอ oh. คราวนี้ลูกตัดสินจะเข้ากรุงเทพอีกครั้งและตั้งใจว่าจะไปขอเชื่อผู้ชายหน้าไหนอีกเลย mm hmm. ลูกมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพท,ท,ทั้งที่เพิ่งคลอดลูกท้องก็ยังโตอยู่รอมดลูกจะไม่เข้าอู่เมื่อมาถึงหมอชิดลูกลงจากรถก็หันเลียหันขวางไม่รู้จะไปทางไหนดี จังหวันนะั้นมีแท็กซี่คันหนึ่งมาเสนอว่าจะช่วยหางานทําให้แล้วก็ขับรถพาลูกเขาไปโรงแรมมาลูดแต่โชคดีลูกนี้ออกมาได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทําอาชีพอะไรต่อจึงต้องหวนกลับไปทํางานเดิมเช่นพนักงานนั่งดริง้งหมอนนวดหรือหมอนนวดแผนโบราณซึ่งแต่ละแห่งก็ทําได้ไม่นานเพราะไม่มีแขกเรียกนื่องจากลูกเป็นคนไม่สวย ผิวไม่ดีต่อมาลูกก็หัดร้องเพลงเพราะไปสมัครเป็นนักร้องคาเฟ่ลูกได้พบกับแขกที่ชอบมาคล้องมาไลายให้ลูกหลายต่อหลายครั้งจนเราสนิทคุ้นเคยกันและลูกก็ลืมสิ่งที่เคยตั้งใจไว้ว่าจะไม่ขอเชื่อผู้ชายหน้าไหนอีกเลยโดยการแต่งงานกับสามีคนที่สีเหตุการณ์ดูเหมือนน่าจะสงบแต่แล้ววันหนึ่ง ก็มีผู้หญิงที่ลูกไม่รู้จักโทรศัพท์มาด่าว่าลูกดีเธอคำยหยาบหยาบหาว่าลูกไปแย่งผัวของเขาตอนนั้นลูกถึงกับตัวชาหูอื้อที่ต้องไปเจอผู้ชายที่ที่มีลูกมีเมียแล้วมาหลอกสองครั้งซ้อนลูกตัดสินใจเลิกกับสามีทันทีแล้วก็ตัดสินใจว่าตั้งใจว่าจะไม่ขอเชื่อหน้าผู้ชายไหนอีกเลย ต่อมาลูกพบกับชาวต่างประเทศคนหนึ่งคราวนี้ลูกก็ลืมเหมือนเดิมและก็มัน่นใจว่าเจอรักแท้แล้วเพราะผ่านประสบะการณ์ในการดูคนมามากเมื่อลูกพบกับสามีคนที่ห้านี้จึงแต่งงานกันและลูกก็ได้เดินทางไปต่างประเทศแต่และเหตุการณ์ก็กลับเหมือนเดิม เมื่อทนกันไม่ได้ลูกก็ต้องขอกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องหางานทำใหม่โดยตั้งใจว่าจะไม่ขอเชื่อผู้ชายคนไหนอีกแล้วก็ทำงานใหม่โดยรับทำความสะอาดตะกรา้าพลาสติกใส่ผักผลไม้อันหนึ่งชิ้นหนึ่งเน้นหนักสองกิโลซ้อนกันส,สูงถึงสองร้ออัน oh. ก็แปลว,ว่าวันนั้นต้องยก400รกิโล เกือบครึ่งเกือบครึ่งตันซึ่งปก,ปกติงานแบบนี้เป็นงานที่ผู้ชายรูปร่างใหญ่ๆทำกันแต่ลูกก็ต้องอดทนบ่อยครั้งที่ลูกแขนพลิกต้องหยุดงานรายได้ลูกน้อยมากไม่พอกับค่าใช้จ่ายจะลูกต้องประทางชีวิตด้วยการไปเก็บแอปเปิลจากต้นแอปเปิลข้างโรง,งงานกินเสมอ โลกิงตัดสินใจเข้าสู่วงการค้าน้ำกามอีกครั้งด้วยความสมัครใจโดยเหตุผลคล้ายๆกันกับผู้หญิงคนอื่นคืออยากได้เงินเห็นไหมเจ้า่าความอยากเป็นสมุทัยเหตุแห่งความทุกข์เพราะอยากแท้แท้เนี่ยที่ทำให้แย่อยู่ทุกวันนี่แหละที่แห่งนี้อยู่ใจกลางเมืองมีอาคารเป็นสิบสิบอาคารกลางเมืองเ มีทั้งหญิงแท้และหญิงเทียมมาขายบริการลักษณะพิเศษคือไม่มีแม่แล้วไม่มีแมงดามีแต่เจ้าของอาคารที่จะคอยเก็บค่าเช่าห้องแบบรายวันแต่ละาคารจะถูกแบ่งเป็นห้องประจำของโสเพณีแต่ละคนซึ่งกินอยู่หลับนอนในตัวเสร็จสับค่าเช่าห้องโสเพณีจะต้องจ่ายเอง ไม่ว่าวันนั้นจะมีแขก,กหรือไม่ก็ตามซึ่งราคาแพงกว่าค่าเช่าที่พักทั่วๆัวไปถึงห้าเท่าวสวินีประจำห้องนั้นๆพร้อมให้บริการก็จะส่งออกมาให้สัญญาณด้วยการออกมายืนอยู่ที่หน้าห้องซึ่งเมื่อแขกเดิมเข้ามาเขาก็จะมาเลือกจากผู้ที่ยืนหน้าห้องพวกเราเองก็สามารถเลือกแขกเองได้ สงท้หมทุกคนสมัครใจที่จะทำไม่มีการบังคับและลูกก็เจอแต่แขกดีๆเงินที่ได้มาตอนแรกแตั้งใจว่าจะส่งไปให้พ่อแม่พี่น้องแต่ส่วนมากจะต้องหมดไปกับยาเสพติดการพน,นันเที่ยวกลางคืนอบายามุกหรือเลี้ยงนักร้องผู้ชายหน้าตาดีๆลูกทำอยู่ได้ ประมาณหปีก็ทราบว่าพ่อป่วยหนักจึงรีบกลับไปหาพ่อลูกได้ดูแลพ่อแค่เจ็ดวันพ่อก็เ,เสียชีวิตลูกเสียใจและเสียดายที่ยังไม่ได้ดทดแทนบุญคุณท่านเต็มที่หละะังจากนั้นลูกก็กลับมาทำอาชีพนี้อีกจนถึงปัจจุบันเพื่อหาเงินตอบแทนบุญคุณของแม่ให้ถึงที่สุด ลูกมีเพื่อนร่วมอาคารเดียวกันอีกคนหนึ่งเธอเกิดในครอบครัวที่แตกแยกเมื่อโตขึ้นเธอไปทำงานที่บาร์แห่งหนึ่งแล้วก็ยกระดับมาเป็นนักเต้นโชว์ไม่โปะ๊ะแต่ก็สามารถขายบริการไปได้ด้วยที่นั่นมีผู้มีอิทธิพลประจำถิ่นคุมอยู่ใครไม่ยอมหรือคิดหลบหนีก็ต้องเจอกับการทุบตีอย่างแสนสาหัส จนเธอย้ายมาทำงานที่อาคารปัจจุบันรวมเป็นเวลาถึง16ปีแล้วที่เธอทำอาชีพนี้ซึ่งเธอเองก็จะเจอแต่แขกดีๆเจ้านายดีๆเธอเองไม่เอาเงินไปเล่นการพนันหรือเที่ยวผู้ชายแต่จะส่งเงินกลับบ้านตลอดแต่ก็แปลกที่ส่งเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่พอสักทีทำให้เธอยังไม่สามารถเลิอกอาชีพนี้ได้ เพราะไม่รู้ว่าเธอเลิกแล้วจะไปทำอาชีพอะไรมันเงินร้อนเห็นไหมส่งไปก็หมดคำถามคุณพ่อของลูกตายแล้วไปไหนและพี่สาคุณตของลูกก็ตายแล้วก่อนตายป่วยมีแผลพุพองทั้งตัวจนต้องไปนอนในเล้าไก่ คงเย็นมึงเป็นเพราะวิบากกรรมอะไรก่อนตายเนี่ยแผลผู้พองนอนอยู่ในบ้านไม่ได้ต้องไปนอน <c oughs> ในล้าวไก่มันเย็นมึงพ่อและพี่สาวอยากฝากข้อความอะไรถึงลูกไหมคะบุพกรรมอะไรลูกจึงเกิดมาจนชีวิตครอบครัวก็ล้มเหลว เปลียนสามีถึงห้าคนเจอแต่ผู้ชายหลอกลวงจนต้องมาขายบริการแต่ว่าเมื่อขายบริการกลับมาเจอแต่ลูกค้าดีๆเป็นเพระอะไรคะแล้วทำไมเพื่อนลูกก็เจอแต่แขกดีๆเช่นกันบางคนที่ทำอาชีพนี้เพราะถูกบังคับแต่กับบางคนก็สมัครใจวิบาก กรรมที่พระวิบากกรรมต่างกันอย่างไรการที่มาทำอาชีพขายบริการอย่างปัจจุบันเป็นการรับกรรมเก่าหรือเป็นการสร้างกรรมใหม่คะเออนี่เธอเป็นนักเรียนอนุบาล,ลจริงๆทำอย่างไรให้พ้นจากวิบากกรรมเหล่านี้ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาขายบริการเพื่อส่งเงินเลี้ยงพ่อแม่ จะมีผลบุญจากความกตัญญูเทียบกับผลบาปอย่างไรคะทั้งลูกและเพื่อนอยากเลิกอาชีพนี้แต่ก็รู้สึกว่าเลิกไม่ได้และยังเป็นห่วงที่บ้านกลัวเขาจะไม่มีเงินใช้แต่ก็ทำไม้ส่งเงินไปเท่าไหร่เขาก็ไม่พอใช้กันไม่รู้ใช้กันยังไงเนะี่ยลูกและเพื่อนอายุก,ก็เยอะแล้วไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไร พวกเราควรจะทำอย่างไรดีคะลูกคอยติดยาและทำแท้งมาสามครั้งจะมีผลอย่างไรหญิงแท้และหญิงเทียมที่มาทำอาชีพขายบริการมีวิบากกรรมต่างกันอย่างไรคะคนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับอาชีพขายบริการเช่นตัดเสื้อผ้าโป๊ๆมาขาย หรือทำอาหารมาขายหญิงขายบริการจะมีวิบากกรรมหรือไม่อย่างไรคะนีน่ลองสานิษถานกันดูสิผู้ที่เป็นจะขออาคารในเจ้าขายบริการทางเพศแบบที่ไม่ได้บังคับให้ขายตัวไม่ได้บังคับเพียงแต่คอยดูแลเก็บค่าเช่าห้องห้าเท่าจะมีวิบากกรรมหรือไม่อย่างไรคะ ลูกและเพื่อนเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะมาบ้างไหมคะเธอก็อยากรู้เมื่อกินทำไมถึงได้มารู้จักอันุวาฝันในฝันตอนอยู่ในสาถานที่แบบนี้พวกเราต้องทำอาชีพนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะเอามาฟังฝันในฝันกันหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะเตินขึ้นมา แล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายปรยมปราจาคุณพ่อตายแล้วเป็นบริวารของภุมมะเทวาที่หมู่บ้านภุมมะเทวาแห่งหนึ่งพ่อฝากข้อความมาว่ายัางลำบากอยู่แต่สบายกว่าตอนเป็นมนุษย์หน่อยหนึ่งแค่เป็นบริวารคอยรับใช้เขา มีความมรลึกนึกถึงครอบครัวอยากได้บุญเพื่อที่จะมีชีวิตดีกว่านี้พี่สาวคนโตเป็นแผลผู้พองต้องเป็นนอนในเล้าไก่รากกำบในอดีตเป็นทหารเจ้าชู้มากเคยทรมานนักโทษในหลายๆกรณีโดยจับขังคุกกี้ไก่จนนักโทษเป็นแผลผู้พองเต็มตัว บางคนป่วยตายด้วยความทุกข์ทรมานรวมกับวิบากกรรมกามีตายแล้วเป็นสัมภเวสีร่อนเลโซซัสโซเซไม,ม่มีที่อยู่แต่ไม่ได้สวยขนาดนี้ลงนะหิวและทรมานมากยากได้บุญมากอีกทั้งแผลผู้พองยังติดไปที่กายละเอียดเพราะยังไม่หมดกรรม วิบาก,กรรมกรารเมเจ้าชู้ในอดีตสมัยเป็นผู้ชายที่ทำให้ลูกต้องมาเจอสามีหลายคนแล้วเจอแต่ผู้ชายหลอกลวงทั้งนั้นเป็นภาพในอดีตของลูกสมัยเป็นผู้ชายเจ้าชู้เมื่อตายจากชาตินั้นไปตกมหารกขุมสามทุกทรมานอยู่ยาวนาน แล้วก็ไปตามขั้นตอนของวิบากกรรมคือจากมหานรกไปอุตศธนรกขุมบริวารไปยมโลกเปรตสุรกายสัตว์เดรัยฉานแล้วก็มาเป็นโสเินีมาหลายชาติแล้วที่เจอลูกค้าดีๆเพราะมีบุญเก่าที่เคยทำอยู่บ้าง <Okay. S 1> เช่นบุญสงเคระาะห์ญาดูแลพ่อแม่ตามมาช่ว เช่นเดียวกับเพื่อนของลูกที่มีบุญประเภทเดียวกันนี้ตามมาช่วยและที่เกิดมายากจนเพราะมีความตระหนี่ทาทานมาน้อยในอดีตชาติถ้าถูกบังคับให้ขายบริการจะเป็นประเภททบทวนถ้าถูกขายบริการจะเป็นประเภทที่มีว,ว,วิบากกรรมยัง,ยงแรงอยู่ส่วนพวกสมัครจะขายบริการจะเป็นประเภทวิบากรรม เบามันหน่อยเบาบางลงมาหน่อยแล้วถ้ายิ่งเบอร์นายจากการเป็นโสเภณีวิบากกรรมก็จะยิ่งเบาลงมาอีกอ่กาเบาบางลงมาอีกการที่มาทำอาชีพขายบริการเป็นเพราะกรรมเก่าในดีตในอดีตแต่ถ้าเป็นโสเภณีแล้วยังไปเสพยาแล่นงการบนันไปซื้อบริการจากผู้ชายหรือไปหิผู้ชายมาเพื่อความสะใจของตนจะเป็นกรรมใหม่กรรมใหม่ จะ,จ,รระจะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ลูกต้องหากดีหากดีบจากการเป็นโสเพณีแล้วก็ไปหาอาชีพใหม่ที่เป็นสัมมาอาชีวะ,ะมาเลี้ยงชีพตนเองแม้จะได้จะมีะไรายได้น้อยกว่าก็ตามแต่เงินที่ได้เป็นเงินเงินบริสุทธิ์แล้วก็มานทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้เต็มกำลัง อธิษฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมนี้ไปจนตลอดชีวิตก็จะพ้นจากกรรมนี้ได้ทั้งลูกและเพื่อนตัดสินใจมาทำอาชีพนี้แล้วส่งเงินมาให้พ่อแม่ก็จะเป็นบุญของลูกแต่ต้องไม่ไปเพิ่มบาปไปการไปเสพยาเล่นกบบารพนันหรือไปเป็นเมียน้อยเมียเก็บของใครอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าใช้วิบากกรรมเก่านะจ๊ะถือว่าใช้วิบากกรรมเก่า ลูกอายุเยอะแล้วต้องรู้จักเก็บเงินบ้างเผื่อไว้ใช้จ่ายในยามป่วยไขย้ส่วนที่ส่งไปให้ทางบ้านก็ต้องแนะนําไปทางบ้านรู้จักใช้เงินในเป็นประโยชน์งอกเงยให้เขไปทามาหากินให้ดีที่เป็นสมาชีวะาให้เขารู้จักจ่ายในสิ่งที่สมควรจ่ายไม่อย่างนั้นลูกจะส่งเงินไปให้เท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอนะจ๊ะ อีกทั้งลูกควรจะหาช่องทางประกอบสัมมาอาชีวะโดยการหาความรู้เพิ่มเติมจากสถานที่ที่เขาให้การอบรมฟรีที่เมืองไทยเกี่ยวกับการผลิตสินค้าต่างๆที่ประกอบเป็นสัมาาชีวะนะโดยเริ่มทําจากเล็กๆไปก่อนเมื่อมีทุนและประสบการณ์เพิ่มขึ้นจึงก็ค่อยๆขยายงานขึ้นและที่สําคัญลูกต้องมีกําลังใจในการตั้งตัว ต้องคิดว่าเราจะสู้ต้องสู้จึงจะชนะเพราะอายุขนาดนี้ยังไม่สายเกินไปในการเริ่มต้นใหม่ลูกต้องสู้ลูกถ้เคยติดยาจะทำให้มีวิบากกรรมในภพชาติต่อไปทำให้มีไม่มีปัญญาปัญญาสติปัญญาน้อยอายุสั้นเพราะกรรมทำแทงกรรมทำแทงจะกรรมทำแทงจะทำให อายุสั้นอายุสั้นจ้าเพราะฉะนั้นโอ้เราช่วยกันกู่ร้องไปย่าให้เขาออกกฎหมายทําแทง้งเสรีเลยปายการใหญ่เลยครัวนี้อาชีพขายอะไรต่ออะไรมากันเยอะแยะโอ้อมิตพระมนุษย์คือสัตว์ประเสริฐไม่ใช่แมวเราจะไปทำอย่างนั้น หญิงแท้และหญิงเทียมที่มาขายบริการมีกรรมเจ้าชู้มาเหมือนกันแต่หญิงทำหญิงเทียมนั้นมีวิบากรรมกามเมมากว่ามีวิบากรรมกามเมเจ้าชูช้มากกว่านี่นะจ๊ะลูกก็ศึกษาเอาย้อนหลังเอาคนที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับหญิงขายบริการเช่นขายเสื้อผพ้าพโปจะมีส่วนในการในกรรมสนับสนุนกรรมนั้นด้วยเพราะเสื้อผพ้าพโปจะ ยั่วยุการมารมยั่วยุการมารมให้เกิดขึ้นให้เกิดความกำหน,นัดจนิีในการมแต่ถ้าขายอาหารกับหญิงขายบริการแค่มีเจตนาขายอาหารอย่างเดียวจะไม่ไมีมวิบากกรรมอะไรจ้าเจ้าขอคานใหผู้ขายบริการเช่าจะมีส่วนใน,น,าานบาปของหญิงขายบริการทุกคน เพราะมีส่วน,สน,ส,น,นสนับสนุนและมีเจตนาเป็นแหล่งรมนที่พักของหญิงขายบริการที่ขายบริการในที่ทพักแต่บาปไม่มากเท่าเจ้าของเจ้าของ,ของส่อง,องดีบังคับขายบ,าบริการจ้าลูกและเพื่อนเคยสร้างบารมีมากหมู่คณะในสมัยที่เป็นผู้ชายโดยครอบครัวมาทาบุญแต่ตัวเองไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นักเพราะมัวเจ้าชู้อยู่แถมแบบคิดว่า พระยาทำบุญมากไปแต่พระยาพยายามทำนาทิกกัลยาณมิตรโดยบอกเธอจบสิพี่พี่จบหน่อยตัวลูกก็จบปฏิสานแต่ก็จบไปเง้นเนอะไม่ได้คิดอะไรจึงมีสายบุญเบาบางร่วมกันแล้วบุญนี้ทำให้มาเจอหมู่คณะอีกตอนใกล้จะหมดกรรมแล้วแหะ ลูกและเพื่อนเมื่อมาเจอหมู่คณะโดยผ่านจานเราทําในโ,งโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิายาแล้วหักดิบเลิกประกอบอาชีพนี้หันมาประกอบสัมมาชีวิตสัมมาอาชีวะดังที่ได้แนะนำไแล้วก็จะหมดกรรมเองจา้า